ครั้งนี้สิมาถ่ายคลิปแห่งน้ำ
โดยอ่ะหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยอ้าว
โอ้ยป้าหมุน
เกียตลา
จ้าเห็นบ่เห็นบ่ยังอุ้ยเห็นแล้วบ่ว้าวเย็นๆนะเหลืองนะ
เชีย
อืม
สบายดี
ครั้งนี้สิมาดึงดึงดึง
โอ้มื้อนี้พา Honey ออกมาหลินเนาะหลังจากที่บ่ได้ออกมาหลายเดือนแล้ว <laughs> เดือนสองเดือนแล้วมื้อนี้พาครอบครัวมาหลิน Honey สบายดีเนี่ยเด้อ
สบายดี
โดยดีอาบีดีสบายดีแน่ทุ
นี่ก็สวัสดี สวยๆ
ดู
อย่าฮะบรรยากาศดีมื้อนี้อันนี้ระวังลมเด้ออ่ะอึ๊บอันนี้ปลดเกิดก่อน
ค่ะ
อึ๊บ
อืมผิงแน่
อันนี้หลินดึงดึง
ได้ดึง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 
ไป
หน้าบ่มา
นี่วันอาทิตย์เนาะพาครอบครัวมามาเที่ยวมาย่างหลินก่อนทำภาษาอาหารเนาะบรรยากาศดีเห็นป่ะงามๆเลย
นะ
อันน่าเอ้ย
นั่งนี่โอ้
โอ้หงบอกว่า
ของสด
หายไปเครื่องหน่อย
โดยโดย
ติ๊กอันนี้กะ
จะได้ตอนเฮากลับก่อนจะไปแวะเฮือนหน่วยเนาะ
ป๊าป๊าทั้งดูอยากติ๊กอันนี้
บ่ปิดดอกบ่ปิดก็ได้ลูก
จะไหวด้วย
โดย
นี่มีห้องน้ำน้ำป้าป้าอยู่นี่มีห้องน้ำน้ำ
โดยอยู่นี่มีห้องน้ำนำเหรอ
แมง
อันนี้ม่วนแฮงมื้อนี้ ม่วนบ่ลูก นี่เนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกเขยใส่หม้อง <laughs> อันนี้ฟังทุกเพลงเนาะ
นะ希望嘛那个怕被来，你叫嘛被被看的还可爱。
มื้อหน้ามีโอกาสสิเฮ็ดอันนั้น reaction เนาะ reaction เพลงของทีมลูกเขยใส่หม้องนี่แหละ เพราะว่าปกติเฮาก็ฟังแล้วก็ลูกสาวก็ฟัง
ป้าป้าไป ฟังนี่
โอเคเนาะ ตอนนี้อาหารก็มาฮอดแล้ว เดี๋ยวมี โอ้ยอย่าเฮ็ดดุ เป็นไฟรายแล้วก็ทอดเอ็นไก่เนาะ นี่ตำบักหุ่งเผ็ดๆเลยนี่ กับทอดปีกไก่เนาะ โอ้ยมาฮ้อนๆเลย อืม อืม เผ็ดเผ็ด
เจ็บเจ็บ
เผ็ดบ่ลูกบ่ เผ็ดเผ็ด
หนูอยากนั่งคุกขวา
อืม
Honey สบายดีแน่ Honey
อันนี้สบายดีแน่
แบบนี้
หนมเลย
หนูอยากนั่งกับป๊าป๊า
อืม กรอบดี กินไหมลูก ให้กินกับผักเนาะ อืม
อาปากอาปากอาปาก
อ่ะเดี๋ยว กินเดี๋ยวเบิ้ง คำสุดท้ายเนาะใหญ่ คลิปนี้ขออนุญาตใส่มือเนาะ อืม ช่วงเที่ยว
ให้หนูจะเอายังไงน่ะ
โอเคเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยว ก็เลยถ่ายถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ โอเค เดี๋ยวขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอตัวกินก่อนเด้อ โอเค
Honey